เพื่อนหอมที่เคยเป็น partner ทำครีมด้วยกันทำอาหารเสริมด้วยกันอ่ะวันนี้เขาแยกตัวไปทำอีกแบรนด์หนึ่งแล้วทีเนี้ยตัวแบรนด์เนี้ยชื่อ
ค่ะ
Aurablue ค่ะพอเขาแยกไปทำเนี่ยเขาจะชอบให้หอมอ่ะเป็นหนู
ครับ
เป็นตัวทดลอง
ทดลอง
อืม
เพราะหอมเนี่ยเป็นคนที่รู้เรื่องสกินแคร์มากๆและผิวหอมเป็นผิวที่
อ๋อ ค่ะ
sensitive มีปัญหามาทุกยุคทุกสมัยมีหลายปัญหามากแล้วก็ตัวเขาเนี่ยนะคะเขาบอกว่าถ้าเกิดหอมใช้ได้ คนอื่นก็ใช้ได้เพราะรู้สึกว่าหน้าเราหนักตัวนี้เป็นตัว
ทุกคนก็ใช้ได้อืม
Aurablue ซึ่งก่อนที่หอมจะใช้อะไรหอมจะศึกษาก่อนว่ามันคืออะไร อันนี้เป็น Double C Double C คือเป็นวิตามินซีที่ผสมกับ hyaluronic acid
อืม
ช่วงหลังๆเราจะได้ยินคำว่าไฮยาเนี่ยเยอะมากๆเลยเพราะอะไร
ค่ะ
เพราะไฮยามันเป็นตัวกระตุ้นคอลลาเจนหอมบอกเลยหน้าดีไม่ดีเด็กไม่เด็กอยู่ที่คอล
อืม
ที่คอลลาเจน
ลาเจน
ครับ
อืม
จริงๆ
ถ้ามีตังไปลงเครื่องค่ะเกือบแสนถ้าจ่ายไหว
ค่ะ
อืม
ถ้าอายุเยอะไปลงเครื่องเลยคอลลาเจนต้องมี
เพราะมันจะกระตุ้นให้มันเกิดขึ้นใช่ไหม
แต่อายุอายุมากขึ้นคอลลาเจนมันหายไปนะแต่ถ้าเกิดว่าทำอย่างนั้นไม่ได้ใช้ครีมค่ะหรือเซรั่ม มอยเจอไรเซอร์คือสิ่งที่เราจำเป็นต้องใช้นะคะ เซรั่มให้ให้นึกภาพเหมือนกินข้าวกะเพราอะข้าวกะเพราคือสิ่งที่เราอาจจะต้องกิน
อืม
อืมอืม
ใช่ไหม
ค่ะ
อืม
เซรั่มคือไข่ดาวค่ะเพิ่มโปรตีนเข้าไปเพิ่มคุณ
อืม ค่ะ
อืม
ประโยชน์เข้าไปฉะนั้นใครก็ตามถ้าคุณมีอำนาจในการจ่ายอย่าเสียดายในการดูแลผิวพรรณเพราะมันจะส่งผลตอนที่คุณอายุมากขึ้นอันนี้เรื่องจริง
อืม
อืม
ค่ะ
ใช้ไปเถอะน้ำตบเซรั่ม emulsion เขามีอะไรใช้ไปเลยถ้าจ่ายไหวนะคะตัวนี้นะคะตัว
อืม
hyaluronic เนี่ยมันมีนวัตกรรมใหม่ที่เกิดขึ้นกับขวดนี้คือถ้าเราฟังเอาวิตามินซีช่วยเรื่องผิวใสเราก็รู้อยู่แล้ว hyaluronic ก็ช่วยเรื่องกระตุ้นคอลลาเจนก็รู้กันอยู่แล้วแต่นวัตกรรมใหม่ในขวดนี้ที่หอมชอบคือเขาใช้นวัตกรรมเอ่อ
ผิวขาว
encapsulation
อืม
encapsulation มันจะเหมือนแบบทำไมเรากินยาแล้วมันต้องมีแคปซูลอ่ะ
อืม
อืม
เพราะถ้าเรากินยาผงลงไปเลยอ่ะมันจะละลายถูกไหมคะ
อืม
ค่ะ
แคปซูลตัวนี้มันจะทำให้เป็นเกราะป้องกันลงไปยังกระเพาะคุณแล้วค่อยแตกตัวหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม
อืม
ซึ่งตอนนี้นวัตกรรมนี้มันลงมาในครีมแล้ว
อืม
อืม
ปกติทาวิตามินซีมันจะลอยอยู่บนหน้าผิวเลยค่ะแล้วมันก็จะระเหยไปมันไม่ลงใต้ชั้นผิว
อืม
อืม
แต่ณวันนี้พอมันมีแคปซูลตัวนี้ encapsulation ตัวนี้เนี่ยมันเป็นเกราะป้องกันที่ทำให้เอ่อเดี๋ยวนี้โมเลกุลน่ะมันเล็กแล้วนะมันลงไปใต้ชั้นผิวแล้วมันค่อยแตก
อืม
อืม
ค่อยแตกในผิว
จากนั้นผิวมันจะดีตั้งแต่ชั้นในมีผลยังไงบ้างลดเมลานีนค่ะ
ค่ะ
ถ้า
ก็คือเม็ด
เม็ด
คุณอยากผิว
สี
สีเม็ดสีใช่ไหม
ใสเม็ดสีเม็ดสีตัวนี้เป็นตัวการของฝ้ากระต่างๆที่เกิดขึ้น
อืม ค่ะ
อืม
ฉะนั้นถ้าเกิดเราลดตรงนี้ได้เราก็จะกลายเป็นคนที่หน้าไบรท์หรือกระจ่างใส
อืม
อืม